ถ้าอยู่บ้านเนี่ยอยากเห็นวิวภูเขาสวยๆ ขับมอไซค์ออกมาเล่นทุ่งนาก็เจอแล้วครับ เช้านี้จะขอเช็คยอดเขียงก่อน ตอนที่เราเอาลงแช่บ่อครั้งแรกอะมันค่ำครับ ไซส์ไหนขนาดไหนใส่มั่วกันไปหมด เพื่อนก็จะชวนไปตกปลา ไอ้เราก็อยากไปด้วยอยู่ แต่เขียงเรายังไม่ได้ส่งเขาเลย เลยบอกมันครับไม่ได้ไปด้วย ให้เขียงมันไปใบหนึ่ง แซวมันเล่นอยู่ ถ้าเกิดวันนี้มันได้ปลา ใช้เขียงเราทำได้เลย นอกจากจะแยกไซส์แยกขนาดของเขียงแล้วเนี่ย จะแยกเขียงที่ติดแก่นดำออกด้วย เขียงไม้มะขามที่มีแก่นอะเรายังจะไม่ทำอะไรครับ จะสะสมไว้ก่อน เราลองไปศึกษาหาข้อมูลดูอะ แก่นมะขามเนี่ยเป็นของหายาก จะขอเก็บเอาไว้เชยชมก่อน ลองไปหาอ่านข้อมูลใน Google มาครับ เขาบอกว่าใครได้ครอบครองจะวาสนาดี เราก็เอาแล้ววะ เราได้ครอบครองหลายอันขนาดเนี้ย เราต้องโคตรวาสนาดีแน่ๆ เลยจะขอเก็บไว้กับตัวก่อนครับ ส่วนเขียงธรรมดาสวยๆเนี่ย อันนี้จะเป็นชุดแรกของเราเลยครับที่ได้ออกเดินทาง ก่อนจะออกเดินทางเนี่ย เราก็จะเอาขึ้นจากบ่อน้ำเกลือ ตากแดดไว้ประมาณครึ่งวัน ไล่ความชื้นให้มันแห้งก่อน พอตากแดดเสร็จเนี่ย เราก็จะมาขึ้นแต่งลบมุมลบเหลี่ยม ที่จริงเมื่อวานก็มีทำไปแล้วบางส่วน แต่ก็ทำไม่เสร็จครับ เมื่อวานมีอีเวนต์หลายที่ ถึงเราจะทำเขียงเพิ่มมาเนี่ย พวกต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่ง เมล็ดผักหวานเนี่ย เราก็ยังมีนะครับ เขียงชุดแรกที่จะออกเดินทางเนี่ย มีบ้านนึงจัดไปสี่เขียงเลย ก็ขอบคุณด้วยนะครับ แพ็คเขียงเสร็จก็มาเอาลูกผักหวานป่าต่อ มีคนอยากได้ลูกผักหวานป่าสองบ้านครับวันนี้ เขาจัดไปบ้านละ 20 ลูก ลูกผักหวานเนี่ยพอมันสุกลูกมันจะเป็นสีเหลืองๆนะครับ รสชาติของมันเนี่ยจะหวานเหมือนคล้ายๆกับลำไยเลย แต่คนที่เขาเอาไปเนี่ยเขาเอาไปเพาะต้นนะครับ แต่ก่อนจะเพาะเนี่ยลองชิมดูได้ เริ่มแพ็คตั้งแต่เช้ากว่าจะเสร็จก็ 5 โมงเช้าแล้วครับ แล้วก็ชุดที่สองเนี่ยวันนี้จะยังไม่ได้แพ็คหรอกครับ มันยังไม่แห้งสนิทดี ชุดเนี่ยน่าจะออกเดินทางพรุ่งนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเข้ามาด้วยนะครับ เราว่าพอเราขยันเนี่ยมันก็เริ่มไปในทิศทางที่ดีละ อยากทำมานานละ มาอยู่บ้านแล้วสร้างรายได้ได้ด้วยเนี่ย พอเสร็จจากธุระส่งของเนี่ยนัดเพื่อนไว้ มันชวนมาเที่ยวงานบุญบั้งไฟบ้านมัน มันบอกมันไปจองบั้งไฟไว้บั้งนึง เลยจะเข้ามาเล่นกับมันครับ ที่เรามาวันเนี้ยอยู่หล่มเก่าครับ แต่ดูทรงวัยรุ่นแถวนี้จะไม่สนใจบั้งไฟละ มาสนใจโดรนเราแทน เออ ไหนๆก็พูดถึงโดรนละ เห็นมีคนถามเราอยู่ว่าใช้โดรนรุ่นไหน ตัวของเราเนี่ยจะเป็น DJI Mavic Air 2 ครับ ชั่วโมงการบินก็เคยตกมาแล้วสองรอบ ไปดูกันครับ บั้งไฟไอ้โมจะขึ้นละ เฮ้ย ถือว่าขึ้นตรงอยู่ เป็นบั้งไฟขนาดกลางครับ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป พิสัยการบินเลยจะไม่สูงเท่าไหร่ ที่อื่นล่ะครับ จัดงานบุญบั้งไฟกันหรือยัง ส่วนของงานบุญบั้งไฟหมู่บ้านเราเนี่ย ได้ยินแว่วๆว่าวันที่ 25 มันตรงกับวันอาทิตย์พอดี มาเที่ยวได้นะครับ เขาจะจุดกันตรงเขื่อนที่เราไปถ่ายบ่อยๆนั่นแหละ